สงครามหม้อไฟซุกี้ MK และซุกี้ตี๋น้อย ผู้ชนะอาจไม่ใช่ทั้งสองเจ้านี้ แล้วใครล่ะคือผู้ชนะที่แท้จริง ลองติดตามตักอยากเล่าดูครับเพื่อนครับ ณ ตอนนี้เองการฟาดฟันสงครามราคาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างน้องใหม่อย่างซุกี้ตี๋น้อย แล้วก็เจ้าตลาดอย่าง MK ซุกี้ตอนนี้ต้องมาแข่งขันอย่างดุเดือดนะครับ MK เนี่ยมีหุ้นจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์นั่นก็คือหุ้น M นั่นเองฮะ ปรากฏว่าราคาเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่อง 2 วันแล้วนะครับ วันนี้ปิดสิ้นวันก็ยังบวกอีก 1.32% ปิดที่ 15.30 บาท ซุกี้ตี๋น้อยเนี่ยนะครับมีผู้ถือหุ้นใหญ่นั่นก็คือเจมาร์ทนั่นเอง เจมาร์ทครองสัดส่วนประมาณ30%นะครับ วันนี้หุ้นเจมาร์ทบวกมาร้อยละ 2.1 นะครับปิดที่ 7.30 บาท แต่สำหรับมุมมองการวิเคราะห์ด้านการลงทุนเนี่ยการแข่งขันด้านราคาแบบนี้แน่นอนว่า margin มันบางลงฮะอาจจะเพิ่มด้วย volume หรือว่าปริมาณนั่นเอง แต่ในมุมมองการลงทุนแล้วผู้ชนะตัวจริงจะเป็นใคร มีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจากทางบล.ฟิลิปนะครับที่ระบุว่าในช่วงเริ่มต้นหรือว่าเฟสแรกของการแข่งขันสงครามราคาเนี่ยผู้แข่งขันก็จะมีการช่วงชิงนะครับทางด้านปริมาณการขายให้ได้สูงขึ้นนึกภาพออกไหมฮะ พอช่วงชิงด้านปริมาณการขายให้ได้สูงขึ้น คนมากินกันเยอะขึ้น สินค้าจากที่เป็น à la carte ก็ปรับมาเป็นบุฟเฟ่สำหรับ MK แล้วก็การหั่นราคาของซุกี้ตี๋น้อยเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคทานกันเยอะขึ้น พอเป็นแบบนี้นั่นเองเนี่ยมันก็หมายความว่าผู้ผลิตปัจจัยด้านวัตถุดิบต่างๆนี่แหละที่จะได้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเชิงระยะสั้นความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ มันจะเป็นปัจจัยบวกต่อผู้ผลิตสินค้านะฮะวัตถุดิบต่างๆนี่เป็นอะไรกันบ้างนะครับก็แน่นอนแหละวัตถุดิบอาหารสดทั้งหลายหุ้นจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ก็มีทั้ง CPF BTG ของเบทาโกรนะฮะ TFG GFPT หมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆ ก็อยู่ในบริษัทจดทะเบียน 4 หลักทรัพย์เหล่านี้แหละ และระยะสั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยหนุนนะครับสำหรับการแข่งขันลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นผู้ประกอบการห้างค้าปลีกต่างๆนั่นเอง มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็จะมีทั้ง CPS นะครับซึ่งเป็นเจ้าของ Lotus Makro ฮะแล้วก็ผู้ประกอบการอย่าง BJC เจ้าของ Big C นั่นเอง หรืออาจจะเป็น CRC นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ประกอบการห้างค้าปลีกที่หลังจากนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับบุฟเฟ่น่าจะมีการผลักดันโปรออกมามากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับคือผู้ชนะในเฟสแรกที่บรรดาโบรกเกอร์ให้คำแนะนำไว้ครับ